เรื่อง เขากระโดงเนี่ยนะวันที่ 7 สิงหาคม วันที่ 7 สิงหาคม ประชาชนที่เขา ถือครองโฉนดถือใช้ประโยชน์จากที่ดินที่ ของการรถไฟที่เขากระโดงที่มีปัญหากันอยู่ประมาณ 900 กว่ารายเนี่ยนะครับมีทั้งนิติบุคคลทั้งประชาชนเนี่ยเขาก็จะมีการนัดแถลงข่าวกันนะครับเพื่อตอบโต้ในเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องดูว่ามันจะออกกันอย่างไรนะครับสนามฟุตบอลที่สร้างอย่างมาตรฐานนะแล้วก็สนามแข่ง ช้างอารีนาแล้วก็อีกอันหนึ่งช้างเซอร์กิตอย่างเงี้ยที่ไว้แข่งไอ้โมโต GP เนี่ยนะครับ จะจัดการอย่างไร นะ คือเราเห็นรังสีอำมหิตนะฮะ คือโอเคเข้าใจได้ว่าเมื่อ มันเป็นประเด็นข้อกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแต่คำถามก็คือว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะจะทำยังไงกับสนามช้าง บางคนบอก ลื้อไปเลย กฎหมายต้องเป็นกฎหมายบางคนก็เสนอว่าจะไปลื้อเขาทำไมล่ะเนี่ยต้องยอมรับนะก็บุรีรัมย์เนี่ยวันนี้พลิกโฉมหน้าตาขึ้นมาเป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของภาคอีสานเนี่ย ก็เพราะกิจกรรมเรื่องกีฬาที่ขึ้นหน้าขึ้นตาแบบนี้ ก็ ถ้าสรุปแล้วว่าที่นี้เป็นที่ของการรถไฟนะครับทรัพย์สินต่างๆเนี่ยที่มันสร้างขึ้นมา มันต้องคิดแบบไม่เอาการเมืองมาปะปน ว่าแล้วไอ้สิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ย คือไม่เฉพาะสนามกีฬาของคุณเนวินหรอกของชาวบ้านร้านตลาดอื่นๆเนี่ย จะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ นะแล้วรัฐไม่เสียประโยชน์ชาวบ้านได้ประโยชน์สังคมได้ประโยชน์เศรษฐกิจเกิดประโยชน์เหมือนเดิม นะถ้าจะไปเอาเพียงความสะใจก็ ลื้อไป นะคำถามคือใครได้ประโยชน์ตรงนี้ นะนอกจาก ได้ล้างแค้นกันทางการเมือง วันนี้คุณสุภชัยใจสมุทรนะครับประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทย ก็พูดถึงกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ออกมาบอกว่า จะใช้มาตรฐานเดียวกันในการจัดการเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์กับเขากระโดง คุณสุภชัยบอกว่าอยากจะทบทวน ให้ฟังว่าตั้งแต่นางเนื่อมชำนาญชาติศักดาได้ทำพินัยกรรมยกที่ดิน732ไร่ให้กับวัดธรรมิการามวรวิหารจังหวัดประจวบเมื่อ 22 พฤศจิกายนปี 2012 นะ ต่อมาเมื่อถึงแก่กรรมเนี่ยนะครับ 22 พฤษภาคมจึงมีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกแทนที่ดินดังกล่าว นะ และถูก ที่ดินดังกล่าวจะถูกจดทะเบียน ให้โอนกรรมสิทธิ์เป็นของวัดก็หาไม่เพราะว่าอดีตเจ้าอาวาสแสดงเจตจำนงจะขายที่ดินของวัดแต่ผู้จัดการมรดกเดิมที่มี3คนไม่ยอม อดีตเจ้าอาวาสจึงตั้งมูลนิธิ มหามงกุฎให้เป็นผู้จัดการมรดกและต่อมาได้โอนที่ดินทั้งสองแปลงให้แก่มูลนิธิมหามงกุฎ แล้วจดทะเบียนขายให้แก่บริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตท กับบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับโดยบริษัทดังกล่าวมีนางอุไรวรรณเทียนทองภรรยาของนายสนอเทียนทองและนายชูชีพหานสวัสดิ์เป็นผู้ถือหุ้น คุณสุภชัยก็ไล่ไทม์ไลน์มาว่าอัลไพน์เนี่ยเริ่มต้นอย่างไรนะครับแล้วจบลงอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับกรณีที่ดินเขากระโดงนะครับบอกว่าจากการที่ได้ไล่เลียงตามลำดับไทม์ไลน์แล้วเนี่ยนะครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่า มีคนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของการให้เพิกถอน เรื่องนี้ซึ่งตนก็ไม่ทราบว่าใครที่ต้องรับผิดชอบบ้าง เพราะกรณีที่เห็นชอบไม่ให้เพิกถอนมีตั้งแต่อธิบดีกรมที่ดินรองปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยก็มีความเห็นเหมือนกันหมด รวมทั้งคณะกรรมการที่ตั้งไปตามมาตรา 61 อันนี้หมายถึงกรณีเขากระโดงนะครับหรือการตั้งคณะกรรมการที่ตั้งมาโดยมท.3 ตามคำสั่งของมท.1 ให้มาตรวจสอบอธิบดีกรมที่ดินเรื่องนี้ก็มีประเด็นว่ามันชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย คุณสุภชัยสรุปว่าถ้าบอกว่านายยงยุทธที่ติดคุกไปอันนี้กรณีอัลไพน์นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในที่สุด กรณีเรื่องเขากระโดงจะมีการติดคุกกันเหมือนกับกรณีของอัลไพน์หรือไม่ อยากจะติดตามดูว่าใครจะติดคุกในกรณีเรื่องเขากระโดงบ้างคือมันมีคนพัวพันกันเยอะ ถ้าคุณภูมิธรรมทำแบบตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นอาจจะได้เห็นใครหลายๆคนติดคุกกันบ้างแต่จะเป็นใครนั้นนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับถ้าคุณภูมิธรรมบอกว่าใช้มาตรฐานเดียวกับในการดำเนินคดีอัลไพน์นะครับ